สวัสดีจ้ะเพื่อนๆ สวัสดีจากออสเตรียค่ะ วันนี้นะก็เป็นวันเสาร์นะคะ เดี๋ยวบีจะพาทุกคนนะคะไปช้อปปิ้งด้วยรถของเรานะคะ เราเพิ่งไปซื้อมาใหม่เมื่อกี้นี้นะ ที่นี่นะทุกคนเขาจะเรียก Trolley นะคะ <laughs> บีไม่รีบบีไปเรื่อยๆของบีเดี๋ยวบีจะไปฝั่งนี้ <laughs> เนี่ยค่ะ เวลาที่เราไปซื้อของไงเพื่อนๆปกติแล้วนะบีก็จะเอาถุงใช่ไหมใส่ไปที่ เอาถุงผ้าใส่ไปด้วยนะคะ แล้วทีนี้บางทีเราซื้อของหนักๆอ่ะทุกคน มันก็ทำให้เราหนักใช่ไหมแล้วเราก็ เจ็บเนาะทีนี้ นี่จ้า ทริคของเราก็คือไปกับรถจ้ะ <laughs> เบาน้องเบามากเลยนะทุกคนแล้วก็ เดี๋ยวดูก่อนวันนี้เป็นวันเสาร์นะคะ ก็โฮเฟอร์นะเขาก็จะ ขายถึงน่าจะประมาณ6 โมงนะคะ เพราะว่า จันทร์ถึงศุกร์อ่ะเขาจะขายถึง3 ทุ่ม แต่ว่าพอวันศุกร์อ่ะเอ้ยวันเสาร์อะค่ะ เขาก็จะขายถึงแค่6 โมงนะเพื่อนๆ แล้วก็ พรุ่งนี้นะคะเป็นวันอาทิตย์นะ เป็นวันหยุด เขาก็จะไม่ขาย วันนี้ถ้าเราอยากซื้ออะไรนะ เราต้องแบบว่า ซื้อไว้เลยนะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้นะหยุดแล้วร้านค้าไม่เปิดเลยนะคะ เปิดแต่ปั๊มน้ำมันนะ ตรงถนนที่บีเดินนะคะ มันก็จะมี ถนนสำหรับจักรยานนะเพื่อนๆ ห้ามเดินนะ เพราะว่าถ้าไปเดินตรงนั้นน่ะ แล้วถ้าเกิดอุบัติเหตุเราเป็นคนผิดนะคะ เพราะว่าอันเนี้ยเส้นนี้จะเป็นถนนที่ให้คนเดิน ส่วนอีกเส้นนี้นะ นี่ เส้นข้างๆนี้จะเป็นของสำหรับจักรยานนะคะ นี่จ้ะทุกคนจะเห็นไหมสีฟ้าๆ เขาจะเป็นสีฟ้าๆสำหรับจักรยาน เพื่อนๆ <laughs> ตอนแรกนะก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงนะคะกับรถนะ เพราะว่าที่แรกเราเอาใส่ไว้ข้างบนใช่ไหม มันก็แบบว่า รกไง เต็มตรงนี้เลยเนาะรถ เราก็กลัวเขาแบบว่าให้เราเนาะว่า บ้าหอบฟางจ้ะ ทีนี้ไปเห็นผู้หญิงคนนึงค่ะ เขาเอารถแขวนไว้แบบนี้ทุกคน ไม่รู้ราคาเท่าไหร่เนาะ พรุ่งนี้มันจะเป็นวัน Muttertag ม้ามา <laughs> เผื่อม้ามา <laughs> เป็นวัน Muttertag ค่ะ ไม่รู้ว่ามันราคาอ้อ น่าจะ10 ยูโร ถ้าซื้ออันนี้ เขามีดอกไม้ด้วยนะจ๊ะ ไปช้อปปิ้งมาแป๊บเดียวเอง คิดถึงรู้แหละว่าคิดถึงอ่ะ <laughs> ไอ้ยะโอ้ย โอเค <laughs> ครับครับรู้ครับรู้รู้
Ganze Zeit vor der Tür gesessen.
อืมโยโยอีคอมคอมอีคอม โอเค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 โทนี่ โทนี่โอเคครับโอเคครับ ครับครับโอเคลูกไป Genug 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 โอเค genug โอ้ยเนาะ โอเค genug ฮะ โอเค genug จ้าจ้าจ้าโอเคอึ๊บ อ่ะ นี่ทุกคนดู รถเราที่เราซื้อมาเพื่อที่จะไว้ช้อปปิ้งนะคะ <laughs> วันนี้ซื้อของมาเต็มคันรถเลย มาดูกันว่าบีซื้ออะไรมาบ้าง มาทุกคน พรุ่งนี้นะคะก็จะเป็นวัน Muttertag นะคะ คือวันแม่ของออสเตรียนะทุกคน เขาก็จะซื้อดอกไม้นะคะ ให้แม่กันนะ ส่วนบีนะซื้อให้ตัวเอง <laughs> ไม่ใช่หรอกสามีซื้อให้นะคะ ก็แต่ว่าเราไปช้อปปิ้งเราก็เลยซื้อมาเอง เอาไว้แยกตรงนี้ บีก็จะได้กระดาษทิชชู่มา ได้ ดอกไม้ ได้ขนมมาด้วยนะคะ 2 กล่องให้แฟน ได้ปลามา2ตัว ได้พริกหวานค่ะ พริกหวานแล้วก็บีซื้อกล่องมาใส่ของด้วยทุกคน มันเอาใส่ในตู้เย็นได้ ข้างในมันมีอีกนะ มันมีหลาย ประมาณ4ใบ อันนี้ Himbeer ผลไม้ ไม่ใช่สิ Heidelbeer ทุกคน กาแฟค่ะ แล้วก็มีขนมปัง ซื้อกระดาษทิชชู่มาไว้ในห้องน้ำทุกคน ซื้อมะนาว ได้เกี๊ยวซ่ามาด้วย เอาไว้ทอดเป็นของหวาน เอ้ย เป็นของทานเล่น เพราะว่าพรุ่งนี้มันหยุดใช่ไหมคะ เราก็ซื้อของเตรียมไว้ อันนี้ก็เป็นลูกอมทุกคน แล้วก็ M&M ก็คือช็อกโกแลต เอาไว้ค่ะ ทานเล่น แล้วก็ได้เนื้อหมู แล้วก็หมูบด เอ้ย เนื้อบด แล้วก็ได้หมูมาด้วยค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะหยุด แล้วก็มีหอมแดง แล้วก็มี วิปครีม2ขวดทุกคน แล้วก็ซื้อ ยาบ้วนปากมาให้แฟนด้วย แล้วก็เราก็ซื้อ อันนี้อาหารหมาค่ะ มาให้น้องหมา แล้วก็ซื้อข้าวสารมาด้วยค่ะ1โล เป็นข้าวหอมมะลินะทุกคน มันอยู่ใกล้ๆ บีขี้เกียจแบก บีก็จะซื้อทีละโลนี่แหละ แล้วบีก็ เอามาใส่กระปุกไว้เนี่ย กระปุกบีมีแบบเนี้ย เห็นดำๆนี่บีผสมข้าวอะไรนะเขาเรียก ข้าวแดง ข้าวไรเบอรี่ค่ะ เดี๋ยวผสม โอ้โหทุกคนมีแตงโมด้วยนะลูกหนึ่ง เยอะไหม อึ๊บ โอ้ย มาเดี๋ยวบีจะให้ทุกคนดูว่าบีได้อะไรมาบ้าง โอ้โห รถนี้นะคะ บรรจุของได้เยอะมาก มาดูกัน นี่จ้ะของที่บีซื้อมาวันนี้ ทั้งหมดนะคะ 87 ยูโรนะเพื่อนๆ 87 ยูโรเดี๋ยวบีจะดูบิลก่อน 87 ยูโร 79 เซนต์ค่ะ อ่ะ ตีซะ 79 ยูโรเนาะ ต้นหอมอันนี้บีไปทำงานแล้วลูกค้าให้มานะหอมกับกระเทียม บีก็มาลอกเอาไว้แล้วทุกคนเนี่ย ถ้าไปซื้อก็ 2 บาทนะคะ ประมาณเนาะ นี่แหละจ้ะ ของที่บีได้มาวันนี้ทุกคน <laughs> บีก็ไม่ได้ถ่ายตอนที่บีเข้าโฮเฟอร์ให้ทุกคนดูนะ เพราะว่าทุกคนก็จะเห็นบ่อยแล้วเนาะ นี่แหละจ้ะ ซื้อของมา <laughs> วัวของเราวันนี้รถของเรา ฉลองซื้อรถใหม่ค่ะ อ๋อทุกคน 80 ยูโรได้กระเป๋ามาด้วย นี่ค่ะ จะเอาไว้ใส่ของทุกคนจะสะพายเอาใส่ของไป ใช้ใบใหญ่ ใส่แท็บเล็ต ใส่โทรศัพท์ทีเดียวเลยจ้ะ นี่แหละค่ะ วันนี้เราบรรทุกของมา เยอะนะเพื่อนๆ <laughs> รถบรรจุได้เยอะมาก วันนี้นะคะบีก็ไปแล้วนะจ๊ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ จะได้มีกำลังใจนะคะในการทำวิดีโอให้ทุกคนมา ดูนะคะ แล้วก็แชร์ประสบการณ์กันนะสำหรับวันนี้บีไปก่อนแล้วจ้า สวัสดีไปลากันด้วยดอกไม้สวยๆนะคะ สวัสดีค่ะ Auf Wiedersehen.